รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม ถือว่าเป็นวันสำคัญที่เชื่อกันว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับ เพราะว่าหัวค่ำวันนี้เวลาทุ่มครึ่งเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบสอง ของฤดูกาล โดยทัพปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของไมเคิล คาร์ริก จะลงทำการแข่งขันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเพื่อนบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกแห่งศักดิ์ศรีเมืองแมนเชสเตอร์สถานการณ์ในตารางคะแนนปัจจุบันปีศาจแดงรั้งอยู่อันดับ เจ็ด โดยมี สามสิบสอง คะแนนจาก ยี่สิบเอ็ด นัด มีภารกิจสำคัญคือการพยายามทำอันดับเพื่อพื้นที่โควต้ากลับไปแข่งขันในฟุตบอลรายการระดับทวีปให้ได้อีกครั้งในซีซั่นหน้า ขณะที่ฝั่งเรือใบสีฟ้าสถานการณ์พวกเขารั้งอันดับ สอง ของตาราง แน่นอนว่าภารกิจหลักในลีกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและลูกทีมคือการท้าทายแชมป์ลีก โดยตอนนี้พวกเขากำลังตามหลังอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงอยู่ หก คะแนน สะท้อนให้เห็นว่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ทวีความสำคัญมากแค่ไหนสำหรับเป้าหมายของทั้งสองสโมสรนะครับ โดยสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าอยู่ภายใต้ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านอีกครั้ง หลังแยกทางกับรูเบน อโมริม ทำให้ตอนนี้บทบาทการทำทีมตกมาสู่มือโค้ชชั่วคราว ที่จะรับงานไปจนจบซีซั่นนั่นก็คือไมเคิล คาร์ริก และเกมนัดแรกก็เจอของหนักทันทีครับ แต่ก็ต้องบอกว่า feedback ต้อนรับจากผู้เล่นในทีม ที่มีต่ออดีตมิดฟิลด์ตำนานรายนี้เป็นไปในเชิงบวกนะครับ หนึ่งในคนที่ออกมาพูดถึงการมาของไมเคิล คาร์ริกเป็นคนแรกๆก็คือแฮร์รี่ แม็คไกวร์ซึ่งเชื่อมั่นว่าการเข้ามาของไมเคิล คาร์ริกตอนนี้เปรียบเสมือนทีมได้พลังงานใหม่เข้ามาพอเหมาะพอเจาะกับช่วงเวลาที่ต้องทำศึกใหญ่กับทีมเพื่อนบ้านสำหรับแฮร์รี่ แม็คไกวร์เขาเองเคยร่วมงานกับไมเคิล คาร์ริกมาก่อนแล้วนะครับทำให้เขาย่อมรู้ดีถึงวิธีการและคุณภาพในการทำงานของกุนซือรายนี้ โดยเจ้าตัวกล่าวในการสัมภาษณ์กับทาง Sky Sports แน่นอนว่าผมประทับใจมาก ผมรู้จักคาร์ลัส และผมชื่นชมตัวเขามาโดยตลอด เขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตอนที่เขายังอยู่ที่นี่ และผมมั่นใจว่าเขาจะนำเอาความคิดของเขามาใช้ที่นี่ได้ นอกเหนือจากนั้นเขาคือตำนานของสโมสร ผมมั่นใจว่าแฟนๆ จะสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ ผมเองประทับใจเขากับทีมงานในการซ้อมสัปดาห์นี้มาก เราอาจจะยังมีเวลาไม่มากนัก เพิ่งซ้อมกันไปราว สองถึงสาม เซสชั่น ผมคิดว่าเขากำลังพยายามนำพลังงานต่างๆ ไอเดียใหม่ๆเข้ามาสู่ทีม โดยไม่เน้นเรื่องของแท็กติกมากจนเกินไปในช่วงนี้ ผมคิดว่าเขาต้องการฟื้นคืนพลังงานกลับสู่สโมสรให้ได้ก่อน ซึ่งผมก็มองว่ามันสำคัญมากจริงๆ เห็นได้ชัดเลยว่ายูไนเต็ดถูกจับตามองและถูกหยิบไปวิเคราะห์ตลอดเวลา ซึ่งทำให้หลายคนอาจสูญเสียพลังงานไปบ้างกับเรื่องพวกนี้ และไมเคิลเขาเคยอยู่ที่นี่มาก่อน พิสูจน์ฝีมือที่ยอดเยี่ยมให้เห็นมาแล้วมากมาย เขาเคยเป็นผู้เล่นที่เก่งกาจมากๆ ดังนั้นเขาย่อมเข้าใจดีว่าต้องทำอย่างไรถึงจะคว้าชัยชนะมาได้ในการทำงานกับสโมสรแห่งนี้ ต้องทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จกับสโมสรนี้ทั้งในฐานะทีมและรายบุคคล หลักๆแล้วเขานำพลังงานมาสู่ทีมในช่วงสัปดาห์นี้ และผู้เล่นเราก็ตอบสนองให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี นั่นคือสิ่งที่แฮร์รี่แม็คไกวร์ได้ยาวถึงการมาของไมเคิลคาร์ริกนะครับ ขณะเดียวกันยังมีความเห็นน่าสนใจของตำนานดาวซัลโวทีมพรีเมียร์ลีกอย่างอลันเชียเลอร์ ซึ่งเป็นคนอังกฤษด้วยกันเอง และยังเป็นตำนานของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าไมเคิลคาร์ริกนั้นมีถิ่นเกิดอยู่เมืองนี้ และตามข้อมูลที่มีตัวของไมเคิลคาร์ริกก็เริ่มเป็น เอฟ ซี ของสาริกาดงมาก่อน เพียงแต่เส้นทางอาชีพนั้นไม่ได้บรรจบกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยอลันเชลเลอร์กล่าวว่า อย่างแรกเลยผมคิดว่าไมเคิลคาร์ริกต้องเริ่มจากการดึงทีมกลับมาตั้งหลักให้มั่นได้ก่อน และผมมีมุมมองส่วนตัวที่ว่าเขามีโอกาสดีนะที่จะได้รับงานนี้ถาวร เขาพาทีมงานของเขาเข้าไปด้วย ผมมองว่านี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ประสบการณ์ของสตีฟฮอลแลนด์และเห็นได้ชัดว่าเขาเคยร่วมงานกับโจนาธานวูดเกตมาก่อนที่มิดเดิลสโบรไมเคิลต้องการทำผลงานในตอนนี้ให้ดีเพื่อ boost ชื่อเสียงและเปิดทางไปสู่การคุมทีมในระยะยาว ผมคิดว่านั่นเป็นแรงจูงใจลึกๆ ก่อนนี้ดาร์เรนเพลตเชอร์มีโอกาสกับ สอง เกมที่เสมอแพ้ เขายังดีไม่พอและไมเคิลนั้นมันน่าสนใจว่าเขาจะสร้างอะไรที่มันแตกต่างออกไปได้บ้าง เพื่อพาทีมขึ้นไปอยู่อันดับที่ดีขึ้น ตอนนี้ยูไนเต็ดไม่มีเกมบอลถ้วยรายการใดเหลือแล้ว เป้าหมายเดียวจึงเป็นพื้นที่บอลยุโรป นั่นเป็นสิ่งที่ไมเคิลจะพยายามทำ ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกมากนักกับการต้องจ้างผู้จัดการทีมชั่วคราวอีกคนแบบนี้ พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่สายสัมพันธ์ที่ไมเคิลคาร์ริกมีนั้น จะช่วยให้การแต่งตั้งเขาได้รับการยอมรับที่ดีจากแฟนๆ มันช่วยให้พวกเขาได้มีเวลาหายใจและประเมินสถานการณ์ว่าจะเอายังไงไปจนถึงจบซีซั่นนี้ ผมมองว่าการเลือกใครสักคนเข้ามาคุมจนจบซีซั่นน่าจะเป็นทางเลือกเดียวที่พวกเขาเหลืออยู่แล้วจริงๆ ไมเคิลคาร์ริกเคยอยู่ทีมเดียวกับผมนั่นก็คือสโมสรวอลเซนบอยคลับ แต่ผมไม่เคยเล่นฟุตบอลกับเขาและไม่เคยร่วมงานกับเขาหรอกนะ แต่ผมรู้จักเขาเคยมีกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆกับเขามาบ้าง เขาเป็นคนที่สุขุม มีความรอบคอบสูง ผมไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาที่มิดเดิลสโบรสิ่งที่ผมพอรู้คือเขาแค่พยายามจะทำทีมเล่นฟุตบอลเกมรุกจริงจัง สิ่งนั้นทำให้เขาเหมาะสมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเขาเข้ามา น่าสนใจมากนะว่าเขาจะทำอะไรกับทีมได้บ้าง ต้องไม่ลืมว่าเขาจะทำทีมเล่นแค่สัปดาห์ละเกมเท่านั้น มันคือ สิบเจ็ด เกมที่เขามีโอกาสจะพาทีมกลับสู่เวทียุโรปอีกครั้ง ส่วนความกดดันผมคิดว่าไมเคิลจัดการมันได้สบาย ไม่ต่างกับตอนที่ยังเป็นผู้เล่นของทีมนั่นแหละ เขาจะสนุกกับงานนี้ด้วยซ้ำ อย่างที่ผมบอกเขาเป็นคนใจเย็นและรอบคอบมากๆในสิ่งที่เขาทำ และผมเชื่อว่าเขาจะไม่ต่างอะไรกับตอนที่เขาเป็นนักเตะในสนาม แต่ต้องไม่ลืมด้วยว่าไมเคิลไม่ใช่พ่อมด และผู้เล่นในทีมปัจจุบันหลายคนต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะ มันเป็นแบบนั้นมาสักระยะใหญ่แล้ว มันก็เลยยิ่งน่าสนใจว่าเขาจะสามารถขุดศักยภาพของผู้เล่นออกมา และพาทีมกลับพื้นที่รายการยุโรปได้อีกครั้งหรือไม่ กลับมาที่พรีวิวก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้มีการวิเคราะห์และทำนายซึ่งทาง The Atlantic จัดทำเอาไว้นะครับ โดยโอลิเวอร์เคซึ่งแสดงทัศนะเอาไว้ ตอนยูไนเต็ดแยกทางกับรูเบน อโมริม เราจะเห็นแถลงการสโมสรบอกว่าต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะเป็นการเปิดโอกาสที่ดีที่สุดในการจบอันดับที่สูงเท่าที่จะทำได้ และมันนำมาซึ่งคำถามที่รอคำตอบว่าไมเคิลคาร์ริกจะทำสิ่งนั้นได้ใช่ไหม ผมเคยไม่เชื่อมั่นในตัวอโมริม แต่ปฏิเสธไม่ได้นะ ตอนนั้นพวกเขารั้งอันดับ หก และคะแนนนำอันดับ สิบสี่ อย่างคริสตัลพาเลซแค่ สี่ แต้ม แต่ก็ห่างจากลิเวอร์พูลอันดับ สี่ ในเวลานั้นแค่ สาม แต้มเท่านั้น พวกเขาตัดสินใจเรื่องอโมริม มันยังห่างไกลจากสิ่งที่ดีที่สุดก็จริง แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าในระยะสั้น มากกว่าการเปลี่ยนไปใช้ผู้จัดการทีมชั่วคราวอีกครั้งแบบนี้ โดยทั่วไปเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในรอบทศวรรษที่ผ่านมามีอยู่ สอง แบบครับ แบบที่ซิตี้ครองเกมเหนือกว่าเบ็ดเสร็จตั้งแต่ต้นยันจบ กับประเภทที่ยูไนเต็ดตั้งรับเหนียวแน่น เต็มไปด้วยระเบียบวินัย และสู้จนได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ ซึ่งบางครั้งถึงขั้นชนะ แต่กับเกมวันเสาร์นี้ ผมคิดว่ามันจะเกิดเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ประเภทที่ สาม ขึ้นมา นั่นคือยูไนเต็ดภายใต้สถานการณ์เปลี่ยนโค้ชใหม่กับไมเคิลคาริก ผมว่าพวกเขาจะเล่นได้ดีจริงๆ แต่ที่สุดแล้วจะสู้ไม่ได้โดยเฉพาะคุณภาพแดนกลาง เหล่านั้นคือทัศนะของโอลิเวอร์เคจากค่าย The Atlantic ซึ่งสรุปด้วยการทำนายผลเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ว่าจะลงเอยด้วยชัยชนะของทีมเยือนสีฟ้าบนสกอร์ หนึ่งต่อสาม นะครับ และคงต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรที่ปีศาจแดงจะถูกมองว่าเป็นรองกว่า และทำนายผลการแข่งขันสำนักต่างๆมักเทใจไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เยอะกว่าแบบนั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นความท้าทายของไมเคิลคาริกกับลูกทีมที่จะต้องหักปากกาเซียนให้ได้ โดยรอบวันที่ผ่านมานะครับตัวของไมเคิลคาริกเองก็มีการออกแถลงข่าว Press Conference ครั้งแรกในบทบาทเฮดโค้ชคุมทีมปีศาจแดง และหนึ่งในคำถามที่เจ้าตัวถูกยิงใส่ นั่นก็คือเรื่องของความกดดัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความกดดันที่มาจากคำวิพากษ์วิจารณ์ของอดีตผู้เล่นระดับตำนานสโมสร ที่ผันตัวไปจับงานวิเคราะห์ทางสถานีต่างๆนั้น โดยไมเคิลคาริกนั้นตอบว่าพวกเขาไม่ได้โยนความกดดันมาที่ผมเพิ่มเติมอะไร ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ผมคิดแค่เพียงมันเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าบทบาทหน้าที่ และผมเข้าใจมัน ผมเข้าใจว่ามันมีความคิดเห็นหลากหลายทั้งแง่บวกแง่ลบ แต่ผมคิดว่าในบางแง่มุมนั้นสำหรับผมแล้วกัน ในแง่ของการพูดว่ามันคือการกดดันตัวเอง มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมในแง่ของวิธีการทำงานและสิ่งที่ผมให้ความสำคัญ ผมพอจะรู้บ้างแล้วว่าเราต้องปรับปรุงอะไร และจะทำงานร่วมกับผู้เล่นอย่างไร และผมก็ได้พูดเรื่องการปรับปรุงไปแล้ว และแน่นอนว่ามันมีหลากหลายความเห็นที่พูดกันออกมา คุณก็รู้ดีว่านี่แหละวิถีที่โลกมันเป็นไป ผมเลยไม่ให้ค่าใส่ใจกับสิ่งพวกนั้นมาก ผมคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะทำแบบนั้นด้วย ผมคิดว่าสำหรับทั้งผมและผู้เล่นและทีมงาน สิ่งสำคัญสูงสุดคือเราจะประสบความสำเร็จอย่างไร นั่นต่างหากคืองานของเรา คือหน้าที่รับผิดชอบของเรา และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังมุ่งมั่นตั้งใจอยู่ เราจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อสโมสรแห่งนี้ เมื่อถูกถามเรื่องการสนทนากับบรรดาผู้มีอำนาจภายในสโมสรนั้น ไมเคิลคาริกกล่าวว่าผมคุยกับเจสันวิลค็อกบ่อยมาก ผมทำงานร่วมกับเขาและโอมาโบราดา และมีการพูดคุยกันเยอะมากใน สองถึงสาม วันที่ผ่านมา คุยกันเยอะในแบบที่พวกคุณก็คงคาดเดาได้ไม่ยาก ส่วนกลุ่มเจ้าของเองก็อยู่รู้สึกดีที่ได้เจอพวกเขาและพูดคุยกับพวกเขาวันนี้ พวกเขาจัดการเรื่องทางธุรกิจและมีโอกาสได้คุยกันเล็กน้อย พวกเขาอวยพรให้โชคดีก็เป็นเรื่องดีที่ได้เจอกับพวกเขาเช่นกัน จากนั้นไมเคิลคาริกถูกบอกให้ลองนิยามความหมายคำว่าความสำเร็จในแบบของเขาว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ภายใต้การทำงานของเจ้าตัวช่วงสั้นๆ ห้า เดือนนี้ หรือพูดง่ายๆคือผลงานแบบไหนที่จะถูกมองว่าประสบความสำเร็จในมุมมองของเขากับงานระยะสั้นตอนนี้ การพัฒนาเชิงบวกผมคิดว่างั้นนะได้ช่วยให้เกิดการพัฒนาในรายบุคคลนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชื่นชอบจริงๆและท้ายที่สุดแล้วถ้าเราพัฒนาผู้เล่นแต่ละคนเราก็จะสร้างทีมที่ดีขึ้นได้โดยการทำงานร่วมกับผู้เล่นและพัฒนาพวกเขาไปพร้อมๆกันแล้วก็เรื่องของผลลัพธ์ลักษณะการแสดงผลงานองค์ประกอบของการพัฒนาและการทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อชัยชนะในบางแง่มุมเราต้องการผลักดันตัวเองต่อไปจบซีซั่นในอันดับที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้และเราต้องรอดูว่ามันจะพาเราไปถึงจุดไหนนักข่าวถามต่อถึงประเด็นเป้าหมายกับ สิบเจ็ด เกมที่เหลือคือการพาทีมจบอันดับในพื้นที่โควต้าฟุตบอลยุโรปในแบบที่เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้ซึ่งเบื้องบนมีการกำหนดมาแบบนั้นหรือเปล่าเขากล่าวว่าไม่มีความคาดหวังใดๆในแง่นั้นจากเบื้องบนเราต้องการเข้าใกล้จุดสูงสุดให้ได้มากที่สุดแล้วแค่ต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละก้าวการได้ไปเล่นฟุตบอลในยุโรปจะกลายเป็นก้าวสำคัญอย่างแน่นอนและเราต้องพยายามต่อไปขณะที่ท้ายที่สุดนั้นไมเคิล คาร์ริกยอมรับว่าแม้จะเป็นงานระยะสั้นก็จริงทว่าเขาก็มีความหิวกระหายนะครับที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานตรงจุดนี้และยินดีดีใจมากกับโอกาสที่มาถึงเขาในเวลานี้ผมรู้สึกดีใจมากนะที่ได้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ผมทำหน้าที่มาแล้วหลายบทบาทและเรียนรู้ที่จะรักในความเป็นสโมสรแห่งนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมมาอย่างยาวนานและผมตระหนักดีถึงสถานะของผมในเวลานี้ในหลากหลายแง่มุมแน่นอนว่าผมกระหายจะประสบความสำเร็จเรามีงานใหญ่รออยู่ข้างหน้ามันเป็นงานสำคัญที่ต้องทำให้ได้เป้าหมายสำคัญสุดของผมคือการชนะเกมการแข่งขันเล่นให้ดีและทำสิ่งต่างๆในแนวทางที่เรากำหนดไว้นั่นคือรอบรู้ปีศาจแดงทั้งหมดประจำวันเสาร์แบบนี้นะครับและอย่าลืมนะฮะหัวค่ำวันนี้หนึ่งทุ่มตรงแฟนผีเรามีนัดให้กำลังใจทีมรักกันในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้มารอดูการทำงานของไมเคิล คาร์ริกกันนะครับว่าเขาจะนำแสงแห่งความหวังมาสู่ทีมได้มากเพียงใดกับการทำงานนัดแรกของตัวเขาเองในฐานะกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด